กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยค 6 บาลีศึกษา 6 ด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ยังอยู่ในวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับ 2568 บาลีหน้า 233 นะครับ 233 เริ่มตั้งแต่อาจริยุปัชฌายานังเป็นต้นไป มีวินิจฉัยด้วยนะครับ มีเอถะประโยคนี้แปลไปแล้วทีนึงนะใน EP ก่อน วินิจฉัยในข้อว่าสัมมเนรานังอุปัฏฐะอุปัฏฐปฏิวิงสัง บัณฑิตพึงทราบดังนี้ เยสัมมเนราสัมมเนรเหล่าใด อัตติสราโหนติเป็น อิสระแก่ตน ตัวนี้ไม่อันนี้ใส่หุบตะวางก็ได้นะเป็นนะครับณกโรนติย่อมไม่กระทำ ภิกขุสังคสะกัตตพะกัมมังซึ่งกรรมอันควรทำแก่สงฆ์ หรือของสงฆ์ก็ได้นะกรรมที่ควรกระทำของสงฆ์ ยุตตา เป็นผู้ขวนขวายใน อุเทศและปริปุจฉา กโลนติย่อมทำวัตตะปฏิบัติ แก่อาจารย์และอุปัชฌาย์ทั้งหลายเท่านั้นณกโรนติไม่กระทำอันเยสังชนานางแก่ชนเหล่าอื่น เอเตสัง เฉพาะสมณเณรเหล่านั้น ทาตโพภิกษุ หรือสงฆ์นะครับพึงให้ส่วนกึ่งหนึ่งนะครับอุ ปัฏฐภาโคคือไม่ให้เต็มส่วนนะเพราะไม่ทำกิจแก่คนอื่นทำแก่อาจารย์อุปัชฌาย์ของตนของสงฆ์ไม่กระทำ ยีจะฝ่ายสามเณรเหล่าใดกโรนติย่อมกระทำ กัตตภกิจจังกิจที่ควรทำ ของสงฆ์ เท่านั้นทั้งปุเรภัตและปัจฉาภัต สงฆ์พึงให้ส่วนเท่ากันแก่สามเณรเหล่านั้นเตสังสมโก จะแต่ว่าอิทังวจนังคำนี้กะทิตัง ท่านกล่าวไว้ ด้วยอากาลจีวรที่ เขาที่ เกิดขึ้น ปิถิสมเยหลังสมัย เก็บ เอาไว้ ในเรือนข้างเราจะใส่หน้าที่กตามาด้วยนะก็ได้นะครับ ปณะส่วนว่ากาลจีวรังกาลจีวร สงฆ์ภิกษุผู้แจกทาตพังพึงให้สมกังเท่าเท่ากัน วสาวาสิกังผ้าจำนำพรรษานะไม่ต้องมีวัดถังนะมาแปลได้เลยนะครับเป็นตัทธิต ผ้าจำนำพรรษา อุปาทางที่เกิดขึ้น ตัตระในที่นั้น ขึ้นภิกษุและสามเณเรหิมาภิกษุและสามเณร พึง ผาติกรรมังกัตตวากระทำผาติกรรมแก่สงฆ์ มีการ ผูกไม้กวาดเป็นต้นแล้วถือเอา สมมุติชนะนะสมมุติชนะนี่แปลว่าไม้กวาด หิจริงอยู่ เอทะในการทำหัตถกรรมมีการผูกไม้กวาดเป็นต้น นั้น อ๋อไม่ใช่ดิ ใช่ไหมเนี่ยเอถะตัวเนี้ย หรือจะขึ้น การทำหัตถกรรมมีไม้กวาดเป็นต้นเป็นวัด การทำหัตถกรรมมีไม้กวาดเป็นมีการมัดไม้กวาดเป็นต้นใช่ไหม ก็สัม มุญชนิพันธนาทิงเนี่ยนะ พันธนาธินะครับเป็นประธาน วัดตังเป็นวัดสัพเพสังของภิกษุสามเณรทั้งปวงเอถะนะครับในการถือเอาผ้า อ๋อพันดาคาลิกนี่หรือเปล่าในการถือเอาผ้าจำพรรษาในที่นี้ถูกละเอถะตัวเนี้ยในการถือเอาผ้าจำนำพรรษา ในที่นี้ จีวรที่เก็บไว้ในเรือนคลัง ตามปกติ แม้ใน จีวรที่เก็บไว้ในเรือนคลัง ในการจำพรรษา ในจีวรที่เก็บไว้ในเรือนคลังนะครับสเจถ้าว่าสามเณราสามเณรทั้งหลาย มา กระทำนะอุกกัตถิงกโลนติมากระทำการร้องขึ้นว่าอุกกัตถังใช่ไหมใช่ตัวนี้ไหมร้องขึ้นว่าเนี่ย อุกกัตถังตัวนี้นะอุกนาจะอุกกัตถังนี่แหละ อุกกัตถังร้องขึ้นว่าร้องเรียนนะ พันเตท่านผู้เจริญมะยา มะยังพวกข้าพเจ้ายาคุงปัจจามะ หุงข้าวต้มได้ต้มข้าวต้ม พัดตังปัจจามะ พวกผมหุงข้าวต้มพวกผมหุงพัด หุงข้าวสวย คัชกังปัจจามะพวกผมปิ้ง หรือย่าง ของเคี้ยว อปะหริ ตังกโรมะพวกผม ถางหญ้า อปะวัตถุอันพึงนำไปปราดอันนำไปปราดแล้วนะอปะหริตังแปลว่าถางหญ้า ทันตะกัดถังอาหรามะนำไม้ สีฟันมา เทมะพวกผมกระทำ รังคะชันชอ ฉันลิงรังคะฉันลิง ทำสะเก็ดไม้ ทำสะเก็ดทำสะเก็ดน้ำย้อม ให้สมควรถวายสะเก็ดน้ำย้อมนะรังคะเนี่ยน้ำย้อม ลันอาชัดชันเลยชันลิเนี่ยจออาเราฉันชอฉันลิงนี่ ผิวก็คือสะเก็ดไม้นะคล้ายๆผิวคล้ายๆชวิ สะเก็ดน้ำย้อมให้เป็นกัปปิยะแล้วถวาย กิ้งปานะก็อะไรเล่า ที่ชื่อว่าพวกผมไม่ได้ทำจริงก็อะไร อัมเหหินะกตังนามะชื่อว่าพวกผมไม่ได้ทำคือทำทุกอย่างว่างั้นเถอะแล้วทำไมถึงได้รับการแจกน้อยมั้ง การให้ส่วนเท่ากัน ที่พวกสามเณรทำการร้องขึ้น การให้ส่วนเท่ากันที่พวกสามเณรทำการร้องขึ้น วุตตังพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสหมายเอาสามเณรเหล่านั้น ผู้กระทำผิด และสามเณรผู้มีความกระทำไม่ปรากฏ เตตัวนี้ล่มเย วิรัชชิตวานะ การให้ส่วนเท่ากันก็ เอามาเนี่ยสโมสมะ สมะภาโคทาตโพเนี่ยแต่งตรงนี้ขึ้นมานะครับการให้ส่วนเท่ากัน เป็นทานังนะตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะต้องแต่งเป็นสมะภาคะทานังนะครับเขียนติดกัน แล้วก็จะใส่ตังมาด้วยก็ได้เอตังเนี่ยครับนั่น ก็โยกสมะภาคะทานังนะเอตังก็นั่น พระผู้มีพระเจ้าตรัสหมายเอาซึ่งสามเณรทั้งหลาย แล้วก็ไปแปลประโยคยะนะ สามเณรทั้งหลายที่กโลนติเนี่ยวิเศษณะนะ ที่ หรือจะต้องแต่งร้องขึ้นมาก็ได้ที่ร้องขึ้นนะ สามเณรเหล่านั้นที่ทำการร้องขึ้น เมื่อพวกสามเณรทำการร้องขึ้น การให้ส่วนเท่ากันเมื่อสามเณรทำการร้องขึ้นโอ้โหประโยคนี้แต่งขึ้นมาเองป่ะเนี่ย พระผู้มีพระภาคตรัสหมายเอาสามเณร ทั้งหลาย วิรชิตวากโลนติผู้กระทำผิดวิรชิตวาเนี่ยผู้กระทำผิดและ สามเณร ผู้มีความกระทำ ผู้มีความกระทำณปัญญายติ ไม่ปรากฏนะ คือความกระทำย่อมไม่ปรากฏแก่สามเณรเหล่าใดแล้วก็ตรงนี้ก็สามเณรเหล่าใดกระทำผิดสองสามเณรสองกลุ่มเนี่ย ก็เป็นเนื้อความของเตตัวนี้นะที่เตจะยกมา นะแต่ว่ากุรุนที่ยังในกุรุนทีแก้ว่าสเจหากว่าสามเณราสามเณรทั้งหลายยาจันติอ้อนวอนว่า พันเตท่านผู้เจริญมะยังข้าพวกกับผมณกโลมะไม่ทำการงานของ สงฆ์เพราะเหตุไร ข้าพเจ้าก็จะกระทำ พวกข้าพเจ้าก็จะทำ พึงให้ส่วนเท่ากัน นะ ร้องไข่ร้องสงฆ์ใช่ไหมภิกษุผู้แจกก็ได้แจกภัตนะพึงให้สมะปฏิวิงโสส่วนเท่ากัน บทว่าอุตริตุกาโมความว่า อุตริตุกาโมผู้มีความประสงค์จะ ข้ามนะอุตริตุข้ามขึ้น จะข้ามแม่น้ำหรือทางกันดารกันตารัง คือไขไปเลยก็ได้อโถนี่ไม่ต้องอธิบายนะ ถ้าเราจะไหนถ้าเราจะไม่ได้ไปอโถว่าอธิบายแล้วก็ไข ไปเลย คือผู้ ได้ พวกนะสัตถังเนี่ยแปลว่าพวกนะพวกพ้องอ่ะผู้ได้พวกพ้องแล้วมีความประสงค์จะหลีกไปสู่ทิศ คำว่าสกังพาคังทาตุงนี้ วุตังพระผู้มีพระเจ้าตรัสหมายเอาเอตมถังเนื้อความนี้ว่า ปุญเชนี่แปลว่า เมื่อขนจีวรออกเมื่อนำจีวรทั้งหลายออกจากภัณฑาคาระ ก็จัดไว้ จัดกองไว้นะปุญเชนี่น่าจะแปลว่ากองนะกองปุญเชกอง คันเมื่อกองนะน่าจะใช่คันเมื่อกลองอันภิกษุนำจีวรทั้งหลายออกจากภัณฑาคาระแล้วก็ทำไว้ ตีระฆัง นี่ก็ภิกษุเหมือนกันนะที่เป็นอนัตติกตา ตีระฆังคันดิยาปหตายะประชุมสงฆ์ ตีระฆังสงฆ์ประชุมกัน ภิกษุสงฆ์ประชุมกันแล้ว เมื่อนี้แปลว่าเมื่อก็ได้นะเมื่อตีระฆังภิกษุสงฆ์ประชุมกันแล้ว อันเนี้ยเป็นลักษณะหมดเลยนะหรือไม่ก็ถูกแล้วแหละลักษณะ ภิกษุได้พวกเนี่ย คันตุกาโมนะสัตถังละพิตวาคันตุกาโมภิกษุได้พวกแล้ว ประสงค์จะไป สัทธโตมาปริหายิ ยาพัดพรากจากพวกเลย ตัวนี้อะไรภิกษุนั้นใช่ไหม ภิกษุที่ได้พวกแล้วประสงค์จะไป อย่าอันนี้แปลว่าผู้ก็ได้นะคันตุกามาอย่า มาปริหายะอย่าฉิบหายก็แปลว่าอย่าพัดพรากนะอย่าบริหารอะไรนะบริหายะ อย่าบริหารจากพวกก็คืออย่าพัดพรากจากพวก ตัสมาเพราะฉะนั้นจีวเรสุเมื่อจีวรอันนี้หะเตสุ เขายังมิได้นำไป หรือว่าขนออกไป ก็ดี ละคังเขายังมิได้ตีก็ดี สงฆ์ก็ยังไม่ได้ประชุมกันก็ดี ภิกษุผู้แจกจะให้ย่อมไม่ควรภิกษุผู้แจกภัตนี่ผมก็ขึ้นเดาๆมานะต้องขึ้นนามมาตัวหนึ่ง หรือเจ้าหน้าที่อะไรนะภิกษุเจ้าหน้าที่ จะ ให้จะถวายเนี่ยก็ไม่ควรหรือ ภิกษุเจ้าหน้าที่ไม่ควรที่จะให้นะทาตุงเพื่อจะให้ที่จะให้หรือจะให้หรือให้มันแปลได้เยอะเลยนะทาตุงเนี่ยแปลได้หลายแบบ ปณะแต่ว่าจีวเรสุนีหเตสุเมื่อจีวรเขาขนออกแล้ว ตีระฆังประชุมสงฆ์แล้วนี่แปลละนามไปมั่งก็ได้นะภิกษุเจ้าหน้าที่ถูกแล้วล่ะตัวเนี้ย นี่ไง ภิกษุผู้แจกจีวรเนี่ยจีวรภาชเกภิกษุเจ้าหน้าที่แจกจีวร พึงคเนผู้ดูว่า ตักเกตวานะตักกะธาในความตรึกก็แปลว่าตรึกดูว่าคเนดูว่าตรึกดูว่า ควรตรึกว่า เดี๋ยวจะมีทาตับพังตรงนี้นะควรตรึกว่านี่ก็ได้ ส่วนของผู้ภิกษุนี้พึงมีเท่านี้ภวิตพังนะ อันส่วนของภิกษุนี้พึงมีเท่านี้นะเป็นภาวะวาจก แล้วจึงให้จีวรจีวรังทาตพังณยัคคาเหนะ ตามการคาดคะเนตามการถือนัยยะ ตามการถือเอานัยยะก็คือคาดคะเน หิเพราะว่า ไม่อาจให้จะเท่ากันได้เพราะว่าภิกษุผู้แจก ผู้ทำหน้าที่แจกจีวร ไม่อาจ ให้เท่าๆกันเหมือนช่างด้วยตาช่างได้เหมือนช่างด้วยตาช่างนะตุรายะตุริตะอิวะเหมือนช่างด้วยตาช่างนะ ไม่อาจจะให้เท่าๆกันสมะสัมมังทาตรงสกติ เพราะฉะนั้น วัตถุนั้นนะ หรือจีวรนั้น อูนังวาโหตุจีวรนั้นจะหย่อนไป อธิกังวาโหตุหรือเกินไปก็ตามที ทินนังนี่ครับทินนังตัวนี้นะจีวรที่ให้แล้ว ตักเกนะโดยคาดคะเน โดยคาดคะเน นะตักเกนะโดยคาดคะเนนะเยนะโดยนายเอวังอย่างนี้สุทินนังโหติ เป็นการให้ดีแท้โหติย่อมเป็น นะอูนะกังจีวรจะหย่อนจีวรหย่อน จีวรหย่อน จีวรหย่อน อูนะจีวรังนะจีวรหย่อน ภิกษุผู้แจกทาตาพังให้แล้วหาพึงให้ ไม่ต้องแถมให้อีก จีวรเป็นของหย่อน พึงไม่พึงให้อีก <laughs> คือถ้าจีวรเป็นของหย่อนเกินไปก็ไม่ต้องพึงให้เพิ่มนะ นาติริตังจีวรเป็นของเกินไป ก็ไม่ต้องเอาคืน อติริตังเนี่ยเกินไปนะปฏิคันหิตพังไม่ต้องรับคืนแล้วก็จีวรเป็นของหย่อนไปนะทาตพังไม่ต้องให้อีกนะครับ คือแจกแล้วก็แจกเลยแจกแค่นั้นเกินไปนิดขาดไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ ข้อว่า อติเรกะภาเคนะความว่าทัสสะภิกขุภิกษุมี10 รูป สาตกาปิ ฝ่ายผ้า ก็มี10 ผืนทัสสะตัวนี้นะโหนติ เตสุในผ้าเหล่านั้นเอโก ผืนหนึ่ง สาตโกนะเอโกสาตโกผ้าผืนหนึ่ง อัตถติย่อมถึงค่าทวาทสะ12กหาปณะย่อมถึงค่านี่เขาแปลว่าตีราคานะ อคติย่อมถึงค่าหรือตีราคา12กหาปณะเสสาสาตกาผ้าที่เหลือ ทะสัก คานกาโหนติตีราคา ผืนละ10กหาปณะ กุเสปาติเตเมื่อจับสลากนะเมื่อยังสลากให้ตกไปเนี่ยเมื่อจับสลากตเพสุในผ้าทั้งปวงด้วยอำนาจ ตีราคา10ผืนละ10กหาปณะ ยัสสะภิกขุโนกุโสนะสลากนะครับกุโสกุโสปาติโตสลาก สลาก สลาก ตกที่ใครมั้งตกแก่ สลากในผ้ามี12กหาปณะให้ตกแก่ภิกษุใด สลากในผ้านะตัวนี้นะ มี ตีราคา12ทวาทสะ12กหาปณะปาติโต ตกไปแก่ภิกษุใด ตกไปแก่ภิกษุใดโสภิกขุภิกษุนั้น เป็นผู้มีความประสงค์คันตุกาโมโหตินะเป็นผู้มีความประสงค์จะไปทั้งส่วนที่เกินนั้น ถูกไหมเนี่ย ภิกษุนั้นเป็นผู้มีความประสงค์จะไปทั้งส่วนที่เกินนั้นโดยกล่าวว่า จะไปคือได้ของมาแล้วก็จะไป โดยส่วนที่เกินนั้นว่าเตนะอติเรกปาเคนะคันตุกโมโหติโหตินะไม่เกี่ยวกับภิกขุนะ ด้วยคิดว่า จีวรของเราย่อมเพียงพอด้วย ผ้านี้นะผ้าประมาณนี้ จีวรของเราย่อมเพียงพอด้วยส่วนนี้อ๋อเอตเกนะโยภาเคนะนะ ภิกขุภิกษุทั้งหลายวะทันติกล่าวว่า อาวุโสผู้มีอายุ อติเลกัง ส่วนที่เกินเป็นของสงฆ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตังสุตวาสดับ คำนั้นแล้วจึงตรัสว่า แล้วเดี๋ยวค่อยเข้า ทัศเสตุงนะแปลอาหารซะก่อน ภิกขเวภิกษุทั้งหลายอนุชานามิเราอนุญาต เพื่อให้ส่วนที่เกิน เพื่อให้ส่วนที่เกินนี่น่าจะต้องขึ้นมานะเราอนุญาตเพื่อให้ส่วนที่เกิน อนุเขเปทิเนในเมื่อเธอให้สิ่งของสำหรับทดแทนแล้ว อนุเขเปของที่ทดแทนอันเธอให้แล้วนะดังนี้ ตังทัสเสตุงเพื่อจะแสดงเนื้อความนั้นว่ายกย้อนหน่อยนะ ทีนี้ก็แปลเข้าไป อัปปะกังนามะนัตถิ ชื่อว่าของน้อยอัปปะกังพันดังของน้อย นัตถิย่อมไม่มี สังคิเก ในของสงฆ์ คณะสันตเกจะและในของคณะ ของน้อยไม่มีของฟรีไม่มี อะไรก็เป็นของสงฆ์ก็ถือว่าเป็นของมากนะใครจะหยิบจะจับเนี่ยต้องให้สงฆ์อนุญาตให้คณะอนุญาตนะครับ ภิกษุพึงทำความสำรวม สังยโมเนี่ยนะครับความสำรวม ภิกษุทั้งหลายสังยโมกาตโพพึงทำความสำรวมสัพพัทธะ ในของสงฆ์และในของคณะทั้งปวงครับ ฉะนั้นอะไรเป็นของสงฆ์เนี่ยเช่นว่าทรัพย์สมบัติ หรือวัตถุมีค่าเขาบริจาคให้เป็นของสงฆ์เนี่ยคำว่าของสงฆ์ก็คือของวัดนะ เช่นว่าถวายจตุปัจจัยใส่ตู้ไว้เนี่ยใส่ตู้ไว้นะกำลังคิดอยู่พอดีนะ เรื่องว่าเจ้าอาวาสบริหารเงินตู้บริจาคเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าเขาใส่วัตถุอะไรก็แล้วแต่ ในตู้บริจาคนั่นนะไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือไม่ว่าจะเป็น อะไรอะที่มันพอมีราคามีค่านะไม่ได้ตีราคาหากหาปณะหรืออะไรอย่างเงี้ย ภิกษุก็ไม่ควรประมาทนะเพราะว่าอัปปะกังนามะ ของชื่อว่าน้อยชื่อว่าของน้อยในสงฆ์ในคณะเนี่ยไม่มีนะของน้อยไม่มีก็แปลว่าทุกอย่างก็ถือว่าเป็นของสงฆ์ของคณะ นะคือเป็นของสงฆ์หรือไม่ก็เป็นของคณะ ของกลุ่มบุคคลเนี่ยนะคือมันไม่มีของอะไรที่ไม่มีเจ้าของอ่ะ แล้วคำว่าน้อยก็คือของเล็กน้อยสงฆ์คงไม่หวงคงไม่เป็นไรอะไรเงี้ยมันไม่มีนะ ฉะนั้นสังยโมภิกขุหิภิกษุพึงกระทำความสำรวมนะ สำรวมก็คือ ระมัดระวังในการใช้สอยของสงฆ์นะครับของสงฆ์ทั้งหมดต้องอปโลกก่อนให้สงฆ์อนุญาตก่อนถึงจะนำไปใช้ได้นะครับ ฉะนั้นใครที่จะเอาว่าที่นำเงินในตู้บริจาคไปเติมน้ำมันรถแล้วก็ไปทำภารกิจส่วนตัวนะแม้ว่ารถนั้นจะเป็นรถวัดก็ตามรถเป็นรถวัด แล้วน้ำมันก็ควรจะเป็นน้ำมันของตัวเองนะเป็นน้ำมันของตัวเองตัวเองจะได้มาด้วยประการใดก็แล้วแต่ควรจะเป็นน้ำมันของตัวเองไม่ใช่ว่าเอาเงินบริจาคเอาเงินในตู้บริจาคไปเติมน้ำมันรถวัดแล้วก็นำรถวัดไปเที่ยวส่วนตัวอย่างเงี้ย มันสมควรหรือไม่สมควรถ้าเป็นอาบัติมันจะเป็นอาบัติอะไร นะครับทางคณะสงฆ์ก็ไม่ได้ชี้แจงมานะผู้ปกครองคณะสงฆ์ไม่ได้ชี้แจงมาเป็นชัดให้ชัดเจนนะไม่ได้ชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรมาก็ไม่ทราบเพราะเหตุใดนะครับ คือกลัวว่าเดี๋ยวพระภิกษุเจ้าอาวาสจะเป็นอาบัติปาราชิกไม่รู้ตัวหรือว่าเป็นบาปเป็นกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะเอาของสงฆ์ไปใช้ส่วนตัวนะครับไม่ได้อปโลกนะ ในกรณีที่ไม่ได้อปโลกนะครับ ภิกษุผู้จะถือเอาก็พึงรังเกียจนะ คันเหนะ พึงประพฤติรังเกียจนะครับ มีความรู้สึกว่ารังเกียจไม่อยากจะเอาเงินในตู้บริจาคไปใช้ส่วนตัวนะพึงประพฤติรังเกียจ ตัทธะ ในบทว่าอนุเขโป ไม่ใช่อันนี้เหรอ ต้องมีเอถะซะแล้วมั้ง ความว่าอ๋อตัทธะเฉยๆนี่แหละโยกมานะ ตามโยชนาเนี่ยนะ อนุเขเปทิเนนะครับ ในบทว่าอนุเขเปทิเนนั้น ความมีความว่า อนุเขโปนามะขึ้นชื่อว่าสิ่งของสำหรับทดแทนนะอนุเขโปเนี่ย สำหรับ ซัดไปตามนะซัดไปตามขิปธาตุซัดไปอนุน้อยภายหลังตามเนี่ยนะก็แปลว่าสิ่งของทดแทน ได้แก่ กัปปิยภัณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่งกัปปิยภัณฑ์ดังเนี่ยนะ ยังกินจิอย่างใดอย่างหนึ่ง อนุขิปิตพังที่ จะพึงทดแทนคืออนุปาทาตพังพึงให้แทนพึงใช้แทน พึงให้พึงใช้แทน พึงใช้แทนให้เนี่ยนะ คือเหมือนว่าเอาของสิ่งหนึ่งมาแลกเอาอีกสิ่งหนึ่งไปเอาของส่วนตัวมาแลกเอาของสงฆ์ไปอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าของที่ใช้ทดแทนนะครับ ในส่วนของภิกษุนั้น ที่เกินไปเท่าไหร่ อธิกังนะ เมื่อกัปปิยภานอย่างใดอย่างหนึ่งมีราคาเท่านั้น อันเธอให้แล้ว กัปปิยภัณฑ์อันเธอให้แล้ว เมื่อกัปปิยภัณฑ์นี่นะกัปปิยภัณเด อย่างใดอย่างหนึ่ง ยัสมิงกิตสมินจินะอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัตตะเก มีราคาเท่านั้นมีราคาเท่านั้นนะ อันเธอให้แล้วทินเนตัวนี้นะ จับเนื้อความดีๆก็พอแปลได้นะถามยากไหมก็ยากแหละแต่ก็แปลแล้วหลายเที่ยวก็จะจำได้นะครับ ความบกพร่อง จีวรวิกลนี่นะความบกพร่อง ในจีวรหรือเปล่า จีวรบกพร่องหรือเอถะตัวนี้ หรือ ความบกพร่องอ๋อนี่มั้งมีสองอย่างนี่มั้งวิกลละกาเนี่ยนะวิกลจริตแปลว่าจิตบกพร่องไอ้ตัวนี้ก็วิกลกานี่ก็คือความบกพร่องในคำว่า วิกรเกโสเตตวานี้ทเวมีสองอย่างคือ จีวรวิกลปุคละวิกลนะครับความบกพร่องนะ จีวรวิกลนามะจีวรวิกรกังนามะ ขึ้นชื่อว่า วิกลจีวรหรือความบกพร่องจีวร เวทิตพังนะครับผู้ศึกษาพึงทราบดังนี้ แต่เวทิตพังมา ที่ชื่อว่าความบกพร่องจีวร ใครๆก็แปลข้างหลังนี่เสร็จ แล้วก็จะเข้าชื่อว่าวิกลจีวรนะ เราจะงงนะประโยคนี้ครับ ต้องใส่เวทิตพังมาเลยนะครับ วัฏฐานิผ้าทั้งหลาย ปัตตานิถึงแก่ภิกษุทั้งหมด ปัญจะปัญจะ คนละรูปละห้าผืน รูปละห้าผืน เสสานิ แม้ผ้าที่เหลือทั้งหลาย อัฐิยังมีอยู่ปณะแต่ว่าเอเกกังนะปาปุนาติ ผ้านั้นไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึง แต่ว่า อะไรดี แต่ว่า แต่ไม่พอรูปละหนึ่งผืน ผ้าผืนหนึ่งหนึ่งย่อมไม่เพียงพอ ย่อมไม่ถึงก็แปลว่า ไม่พอรูปละผืนนะครับเอเกกังเนี่ย ภิกษุผู้แจกฉินทิตวาทาตพานิพึงตัดให้ผ้าทั้งหลายเนี่ยปัตตานิเนี่ยนะเมื่อกี้คุมไม่ยังถ้ายังไม่คุมก็ไม่ต้องนะ พึงตัดผ้าเหล่านั้น นะครับเนี่ยปัตตานิก็เข้าทาตพานิ หิจากนะก็ เมื่อจะตัดภิกษุทั้งหลายฉินทันเตหิ เมื่อจะตัด ทาตพานิ พึง ทำให้เป็นท่อนก่อน ขันดานิกัตวาทาตพานิพึงทำให้เป็นท่อน ปโหนกานิ ให้เพียงพอแก่ อัฏฐมณฑล จีวรทั้งหลายที่มีมณฑลเป็นต้น หรือ แก่ บริขารมีแก่บริขารอื่นมี ถุงเท้า ถุงใส่รองเท้าเป็นต้นอุปาหนะ ถุงก็คือถวิกานะถุงสำหรับรองเท้าอ่ะถุงสำหรับรองเท้าก็คือถุงใส่รองเท้าเป็นต้น แล้วถวาย เหติมะปริเฉเทนะโดยการกำหนดอย่างต่ำสุด ภิกษุ ทาตุงวัตติสมควรที่จะ ตัด ท่อนให้กว้างเพียง4 นิ้ว กระทำให้เป็นท่อนนะภิกษุสมควรที่จะตัดให้เป็นท่อนนะคำว่ากัตวาเนี่ยแปลว่าตัดก็ได้ให้เป็นท่อน ยามังยาว ปโหนกะเพียงพอ อนุวาตะแก่อนุวา ยังไม่ครบนะข้างบนก่อนนะตัดให้ เป็นท่อนกว้าง วิถาระเนี่ยกว้างจตุรังคะ4 นิ้ว ยาวเพียงพอแก่อนุวาต โอเคก็จบไป ดูซ้ำอีกเที่ยวหนึ่งก็น่าจะจำได้นะไม่ยากเท่าไหร่นะครับขออนุโมทนาคุณอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ